สบายดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปเก็บลังเบียร์ ตอนนี้เรากำลังจะไปเก็บลังเบียร์กันเนาะเรามาด้วยซาเล้ง <laughs> ขี่ซาเล้งไปเก็บลังเบียร์ <laughs> ตอนนี้เรามาฮอดครึ่งทางแล้วเราจะไปเก็บลังเบียร์กับไปเอาถ่าน ซื้อถ่านเพิ่นไว้ประมาณสี่เป่านี่แหละตอนนี้นะเรากำลังจะไป นี่บรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนาค่อยคำยามแลง มันก็จะประมาณนี้ อยู่บ้านนอกเฮาเนาะ นี่คือหนทางเห็นว่าเด็กน้อยเนี่ยว่าเขาเห็นยังเห็นยังว่าจะเด็ก ไปเก็บลังเบียร์กันเลยค่ะ รู้สึกว่านางกลับหลังที่รู้สึกว่า กำลังจะเป็นวิน ป้าเข่ากำลังความเหลือง กำลังสิเป็นตะเกียวละ ตอนนี้หอดบอนเอาทานแล้วเอาซีเป่าซะ
เนี่ยแขนท่อไม่ทู่บ่แล้วละ
ฮะ มาตั้งแต่เก็บลังแต่ว่าไปแล้วบ่เห็นเพิ่น มามื้อนั่นก็มาแต่เช้าก็บ่เห็น ทาน เป่าหนึ่งห้าสิบพันหรือว่าเป่าหนึ่งร้อยบาท อยู่นี่นะ เป่าละร้อยเป่าละร้อย นี่พี่หยังอะนะ โตอีหยังอะนะเออหมาน้อย หมาน้อยน้ำขิงวะนี่
อาบน้ำให้มัน
เซ็ตให้มันเนี่ยเด้
เช็ดแล้วเด้
อีหยังก็กวด
แป้งอัน ตัวอย่างให้เอื้อย
ป้าต้นไม้บักคักงาม ผู้ใดเฮ็ดนี่ล้อมให้นะ
แม่เฮ็ดเอง
เออ ธรรมชาติบ้านเฮา ยามแลงกับแรงงัวแรงควาย มาละมาละเดี๋ยวไปขึ้นรถเดี๋ยวไปขึ้นรถซาเล้งก่อนเฮาได้ทานละ งัวควายงัว บ้านนอกเฮาก็จะประมาณ มาแต่ใส่นะ เอาเพื่อน <laughs> ห้องถามข้าเจ้าข้าเจ้ามาข้าเจ้าไปเอาฟืนมาอยู่บ้านนอกบ้านนาเขาก็ไปเอาฟืนเอาอย่างที่แหละเพราะว่าซื้อทานกับแพง คนแถวบ้านนอกเฮาส่วนหลายข้าเจ้าจะนิยมกันไปเอาฟืนไปเอาฟืนไปเอาทานเป็นที่น่ะ ข้าเจ้าสิบ่ได้ซื้อทานเป็นเป็นเป่าแนวนี้ได้เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าซื้อทานเป็นเป่าแนวนี้น่ะมันจะแพงเป่าหนึ่งห้าสิบพันกีบสำหรับคนลาวนี่คือแพงแล้วไปเอาฟืนนี่เขาไปเอาเอาฟรีเอาอยู่เทิงดงพุ่นน่ะจะได้ฟรี อยากเอาหน่อยเอาหลายก็ได้ แล้วสมมุติว่าเฮามาซื้อถ่านสมมุติว่าเฮาซื้อถ่านนี่นะเป่าหนึ่งห้าสิบพันเท่ากับร้อยบาทนี่คือเขาเจ้าไปซื้อแนวกินนี่ได้หลายกว่านั้นแล้วสินะเขาเจ้าก็เลยนิยมกันไปเอาฟืน ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้ว เอาถ่านมาจำนวนสี่เป่า มาเบิ่งถ่านสี่เป่าว่ามันจะใหญ่จะน้อยส่ำใด มีแต่ถ่านคักๆนี่ มีแต่ถ่านทั้งที่ใครมาส่งเนี่ยยาย ป้ามาส่งนอนพี่ปะ
อืม มันก็บ่แวะบ่แล้วบ่แล้วจังเทื่อประตูไปเฮ็ดของเจ้าบ้านเพิ่นเด้อ
อืม
ว่าเพิ่นว่าเฮ็ดพอเดี๋ยวว่าแล้วแล้วบ่รู้ว่าเฮ็ดอันนั้นบ่อันนั้นว่าว่าว่านี่ พวกคือลงทางไป
ตอนนี้กำลังขนถ่าน ขนถ่านลงจากรถ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังบ้าน ว่าเขาเป็นตาเกียวละบ่หรือว่าแนวใด คือเฮือนอีหลานี่สิติดคลองน้ำ ข้ามคลองน้ำมาอีกหนึ่ง ก็มาฮอดทุ่งนา โอ้เขาเป็นตะเกียวหลายแล้วเนาะอยู่ทุ่งนานี่ก็ได้ ทุ่งนาบ้านเฮา มาเบิ่งบักแข้งก่อน จะเก็บบักแข้งไปไว้กินแลง จะมีบักแข้งบ่น้อ พอมีบักแข้งให้เก็บบ่น้อ บ่ฮู้ว่าอยู่ฝั่งไทยเขาเจ้าฮ้องแนวใด อันนี้ต้นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราซอกหมากมันก่อน อยู่ลาวจะฮ้องว่า บักแข้ง <laughs> บักแข้ง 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 แข้งนะ จะเป็นประมาณนี้แหละ บักแข้งอยู่บ้านนอกเฮา ชีวิตพอเพียงและเพียงพอ อันนี้ เก็บบักแข้งไว้ไปกินแลง กินกับป่นกับลาบกับแกงไปสละ เออ น้ำปัก น้ำปัก บ่ฮู้ว่ามื้อแลงนี่เฮาจะได้หยังกินแด่ แต่กะ เก็บไปก่อน เดี๋ยว พอเฮาได้แบบ เครื่องเคียงครบเฮาก็น่าจะคิดออกหนึ่ง ไป เฮาจะ ไปหาเก็บ บักเลนโตนะฮะ ไปเก็บบักเลนแล้วเฮากะ เอามาตำแจ่วบ่ แจ่วบักเลน ปิ้งปลา แก้วบักเลนปิ้งปลาบ่ ได้มาแล้วบักแข้งมาเดี๋ยวนี้จะพามาเบิ่ง อ่า แถวบ้านอีหล่าว่าเลาะแคมของของบ้านสิมโนนี่นะเพิ่นปลูกหยังแด่ และ ชาวบ้านแถวนี้เพิ่นจะเฮ็ดสวนเกี่ยวกับหยัง มื้อนี้เราจะพาขี่รถเลาะๆเบิ่ง แถวบ้านอีหล่าเด้อ <laughs> ว่าเพิ่นจะปลูกอิหยังแหน่ซี้นะ แถวนี้มันจะเป็นแถวเขตชานเมือง เป็นสวนสาลีของชาวบ้านแถวนี้แหละ เพราะว่าบาง บางบุคคลหั้นนะเขาเจ้าก็จะ จะปลูกเป็นบัก ส่วนหลายจะปลูกเป็นบักเลนหรือว่าเป็นมะเขือเทศ เพราะว่าบักเลนนี่มันจะเก็บได้แบบว่ามันเก็บได้หลาย และอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นฤดูของบักเลน แต่ว่าปีนี้มันแล้ง มันเฮ็ดให้ราคาบักเลนหั้นตกต่ำ บักเลนหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งสิบสองกิโลหั้น อ่า อยู่แถวบ้านแม่ค้าเขาเจ้ามารับซื้อหั้น ตกอยู่หมื่นละสิบบาท หมื่นละสิบบาท บัดนี้เราต้องได้จ้าง จ้างคนเก็บอีกซี้นะ เหลือเรา ชาวสวนก็จะเหลืออยู่หมื่นละห้าบาท ประมาณนี้ คือสวนตัวนี้แม่นเขาเจ้าจะปลูก สาลีหรือว่าปลูกข้าวโพดนั่นเอง มาแต่เอาหยังบักเลน
โอ้ยบักเล่น
หมื่นเท่าใดละ หมื่นละแปดพันสำหรับเก็บใหม่หรือว่าสิบบาทนั่นแหละ ตอนนี้แม่ค้าเขาเจ้ามาเอาบักเลนที่มารับซื้อบักเลนนำแม่อีหล่าเขาเจ้าฮ้องบอกอีหล่า กลับไปเอาเงินให้อีแม่ เพราะว่าเพิ่นค้างอีแม่อยู่ประมาณสี่หมื่นบักเลน สี่หนึ่งสี่สี่สองแปด
แปดสี่สามสิบสองสามสิบสองพัน
โอเค
ขอบใจ
ขอบใจ สามสิบสองพันกีบ สี่หมื่น สี่หมื่นบักเลนเท่ากับสามสิบสองพัน เพราะว่าบักเลนหมื่นละแปดพัน พอดีได้ ประมาณ เอ่อ สี่ พอดีได้สาม จากสี่หมื่นก็พอดีได้สี่สิบบาท นี่สี่สิบบาท สวนอยู่แดดก็ร้อนเก็บบักเลนซั่วสิได้ซั่วสิได้สิบสองกิโล มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยเดะ บักเลน ส่วนหลายก็ บักเลนเก่าบักเลนใหม่ปะปนกันไป เก่าแด่ใหม่แด่บางคนก็ปลูกใหม่แต่บางคนก็ เขาเจ้าปลูกไว้ เลนเขาเจ้าเขาเจ้าเก็บ ชาวสวนเขาเจ้าจะเก็บมาตั้งแต่ทั้งหาแล้วเขาเจ้าก็จะมาเอาไว้ให้แม่ค้าแบบนี้ แบบนี้นี่คือถุงละหมื่นถุงละหมื่นถุงละสิบบาทสิบบาทหั้นนะสิบสองกิโลต่อสิบบาทถูกโลละ ถูกโลถูกโลละเท่าใดเป็นเงินบาทก็ประมาณนั้นล่ะ แม่ค้าเขาเจ้าจะลงมาเอาอยู่สวนนี้เลย คือชาวสวนจะเก็บอยู่นำลุ่มพู้น พอเก็บได้จำนวนเขาเจ้าก็จะมาวางไว้ให้แม่ค้าจั่งซี้ แล้วทีนี้แม่ค้าเขาเจ้าก็จะเอารถใหญ่มาใส่เอาอยู่สวนเลย ตอนนี้เรามาฮอดสวนของอีแม่แล้วเด้อ สวนของแม่อีหล่าหั้นแหละ เราจะมาเบิ่ง เบี้ย บัก เผ็ดที่ว่าอีแม่กาไว้ ว่ามันจะเป็นจั่งใดแด่แล้ว นี่คือเบี้ยบักเผ็ดที่อีแม่กาไว้ นี่คือเบี้ยบักเผ็ด ที่ว่าอีแม่กาไว้ยังบ่ได้ปลูกเทื่อ คือชาวสวนของเราจะ นิยมกันใช้กระแตงแนวนี้ คือแตงหนึ่ง แตงหนึ่งจะได้อยู่ร้อยต้น ถ้าว่ามันบ่ตาย ถ้าว่าบ่ผิดพลาดอิหยังก็คือแตงหนึ่งจะได้อยู่ประมาณร้อยต้น เรามาถ่ายตอนค่ายแลง มันจะบ่ค่อยแบบ บ่ค่อยเห็นคนปานใดก็เลยบ่ได้บ่ได้แบบถ่ายสัมภาษณ์ชาวสวนให้เบิ่ง อยู่สวนมีบักน้ำนำ แต่ว่ามันยังหมากน้อยอยู่ เห็นบ่ น้ำมันยังหมากน้อยอยู่ เราก็เลยจะบ่ได้เอามันเทื่อ ปะไว้ให้มันใหญ่ๆกว่านี้ก่อนเนาะ และเราจึงมาเอา กระแดงเบิดละ มันบ่มีบักเลน บ่มีผู้ใดค่อยจะซื้อนะทุกคน แบบว่ามันบักเลนมันอั่งกันหลาย แล้วมันก็ บ่มีคนที่จะมารับซื้อให้เราได้ตลอดเวลาซี้นะ แบบว่าหมื่นสิบบาท <laughs> หมื่นหนึ่งสิบบาท เขาเจ้าซื้อ เขาเจ้าก็บ่บ่บ่ได้แบบว่า สิเอาหลาย เลน เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าสิเอาหลาย เขาเจ้าก็เอาแค่แบบว่า สิบหมื่น ซาวหมื่นซี้ บัดนี้ทีนี้บักเลนเราเฮ็ดเป็นไร่สองไร่ เราเก็บงวดหนึ่ง เวลามันแดงหลายหลายแนวนี้นะ เราเก็บงวดหนึ่งก็จะได้ประมาณเป็นร้อย เป็นร้อยปลายหมื่นพู้นใด มันแดงจั่งซี้นะ แต่ว่าบัดทีนี้แม่ค้าสะพัดบ่ได้เอาเบิดซะ ของเรายาวลงไปจำน้ำโขงพู้น ได้เท่าล่ะ ถ้าเก็บเบิดนี่ได้ ร้อยปลายกว่าหมื่น แต่ว่าแม่ค้าบ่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 ค่อยเอา เพราะว่ามันบักเลนมันถูกแฮงเพิ่นก็บ่ค่อยเอา แต่ละปีมันก็บ่ได้ถูกปานนี้ มีแต่ปีนี้แหละมันถูกหลาย บักเลนมันก็บ่ได้เป็นบักเลนที่ว่าสิขี้ร้ายเดะ บักเลนน่ะ เลนงามเลยแหละ มะเขือเทศ เป็นตาน้ำตาตก เป็นตาน้ำตาตกน้ำสาวสวน ดูนี่ มีแต่หมากงามๆที่อยากได้จากหมื่น
บ่แม่เลาะมาแล้วแม่เลาะมาแล้ว
เออ
เรามาหากบ่เห็นคน
เออเลาะเบิ่งเครื่องปลูกคนเหรอบ่เบิ่งคนเหรอ
เพราะ เพราะว่าอีเมลแล้วขึ้นเมื่อละ
อืม
เจ้าอะไรวะ
หมื่นเท่าใด
บ่ฮู้หมื่นเท่าไหร่แล้วบักเลนนะหมื่นเท่าไหร่แล้ว
นี่สิบห้าอันนี้นะ ส้มนี่นะ
เล่นชมมันนั่นสิบห้า
หมื่นสิบห้าพันจะเก็บให้ไผซะนะ
ดีนะแม่ป้าเก็บเอาลูก
เออคันคันเจ้าสิเอาจากตอนนี้จากโมงละโอ้บ่ทันตี้มื้อนี้น่ะคันมื้ออื่นเจ้าสิเอาเจ้าการเอาเบอร์ไว้แล้วก็สิเอาจากหมื่นก็โทรหาเฮาราคาบักเลนเป็นตาตกใจเนาะ
อืมโอ้ตะกี้แฮมได้สิบพัน
แม่นบ่
อืมมันก็หามาขึ้นตัวนี้เนี่ย
อ้าวเป็นหยังคือได้ตักน้ำหดจังสิ
คุยนะลูก
เออหดปุ๋ยหดน้ำมาแต่ทางเท้าเพิ่นวะนี่เออสบายเนาะมีน้ำใด
คันหดอันน้อยๆเอานี่คันหดหลายเอาทั้งทาง
อืมเอาน้ำมาส่งเพิ่นแล้วก็เลยขี่รถมา พอดีพ่อพ่อแม่ป้าเวิร์นพอดีเราเอาเงินบักเลนให้
ที่เอาไปลง
มาเอาเหรอแม่ไก่นะ
เนาะวันนี้เนาะ
มาเอาแล้วเด้เราเอาใส่อันนั้นขึ้นเมื่อละ
ไอ้บ่บักเล่นบ่บันไดน้ำพุ่นบ่งบักตอกบักแตงให้เพิ่นมัน
ฮะ
ใส่ตู้นั่นกำลังใส่ปุ๋ยแล้วกับ
สิสิเฮ็ดใส่ถั่วดินวะเนี่ย
อืม
คือมาเอาหญ้าออกคักแท้นี่นะ
ง่าย
อ้ายแต่แต่แต่จะบ่มีอันหญ้าจักเม็ด มานั่งเบิ่งเพิ่นเสียหญ้า
อืม
เสียหญ้าปลูกบักถั่วดิน อันนี้นะเพิ่นปลูกบักถั่วดินเดือนใดนี่
ฝนตกมาใส่รถนี่นะ
ฝนตกมาแล้วได้ใส่เลย
อืม
ปีนี้ถั่วดินหมื่นเท่าใด
เขาเจ้าปลูกหลามือหนึ่งแสนแปด
ถั่วดินถั่วดินแพงกันบักเล่นละ <laughs> หมื่นละแสนแปดป๊าดติโถ
หัวปีแสนเจ็ด
ปีนี้ยังบ่ได้กินถั่วดินเถื่อ
เอาแล้วคนเขาบ่เอาไว้ไว้เอาไว้ไว้บ่เอาไว้ไว้แนวขาย แล้วมาซอกไม้วันนี้ซอกแนวไม้ ซอกกับน้ำไผ่ละ
ป๊าดที่ทุกคือมาเอาออกละเอียดคักแท้ บ่ให้เหลือหญ้าจักเม็ด
ห่วย
เอาเสียมอีกบ่ได้ใส่อันอื่นบางคนนี่มักง่ายนี่ไถขึ้นแล้วซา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 วเอาหญ้าเลย
นี่นี่ อันนี้นี่นี่
เออเออเออเป็นเป็นเป็นจังคือจังสวนนั่นแหละ
ส่วนนั้น
อันนี้เอาออกทุกเส้นป๊าดที่ทุก
โอ้ยส่วนตู้นี่คนคนขี้ข้านนี่นี่ ตู้นี้คนขี้ข้านนี่นี่
คัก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 
ฟ้ามันบ่ลงมาเชื่อนี่
<laughs> เราไปเลาะบ้านติ
บ่นะ
โอ้ยสิแล้วละเฮ็ดจากมือนี่นะ
สี่มือนี่แหละ
ป๊าดติโถ
ท่านมาสองคนจะเศร้าคนก็ทำบคาโลกพักขายก็
แล้วละ
พอที่เอาคนเลี้ยวจะ แม่นมืออื่นมืออะไรได้ซ้ำบ่
โลกหญ้าพร้อมจูดพร้อม ดินตั้งแต่พูนตั้งแต่เทิงจนไปจำทั้งทาพูน บักกวงกวงบักแกงยาวปลูกเขาดินได้บักดี บ่มีหญ้าจากเม็ด คักปานยัง
มาพูดดินมันต้องมากละเอียด
ตอนนั้นนั่น ปลูกกับแม่ตู้ว่าซั่นโป๊ที่โหหญ้าก่อใหญ่ๆนั่นน่ะบักอะไร
อืม
แล้วก็หญ้าเต็มเอาน้ำบ่ไหว จับจังซี่มันก็ละเอียดดีเนาะ
ซับนี่ก็จำฟื้นดิอีพูน บางไว้น้ำแน่ มันเขาบ่ออกกันเลยจะมัน
ออกเบิดทั้งห้าผู้ไหนนะ